กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพามาสรุปนะคะ เดี๋ยวเปิดบ้านอีกทีหนึ่งเดือนตุลานะคะ พี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็ขอปิดไปก่อนนะคะ 60 นะคะ หลุดนะคะ 41 หลุดนะ 21 หลุดนะคะ 15 มานะคะ 15 13 หลุดนะคะ เบิ้ล 22 หลุดนะ 62 ก็หลุด 85 หลุดนะคะ สรุปมาน้อยเดียวน้อยพิเศษนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะ สำหรับชุดเด่นก็จะมี 1441 นะคะ 2992 7447 นะคะ 6336 8668 นะคะ ตัวเก่าตัวเดิมนะเผื่อใครชอบนะคะคำนวณเจอนะคะ อันนี้ก็อย่าลืม 26 นะพี่น้อง 89 93 เอาอยู่ๆก็หูอื้อไปนะคะพี่น้อง จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า